สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะโอ้วันนี้ก็เข้ามา ทำคลิปนะอยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งอยู่ด้านนอก นะครับ พี่น้องมัน อากาศมันเย็นลมมันแรงด้วยนะครับ พี่น้องก็เพิ่งกลับมาจากการไป หยอดน้ำกรดนะครับ ทุกท่านยางก็ไม่ค่อยออก นะครับ ทุกท่านเนาะก็มา เพิ่งถึงบ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เนาะพอดี เป็นวันที่หลายคนนะฮะ รอคอย นะครับทุกท่านเนาะเป็นวันที่หวยออกนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดนะครับซึ่งมี พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ คอมเมนต์มาสอบถาม นะครับว่าทาง ย่าหนิงนะครับให้ตัวไหน ในงวดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปเช็คดู นะครับพี่น้องว่า ย่าหนิงนะครับให้ตัวไหนนะครับ ก็ไม่ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับพี่น้องนะฮะ ไม่ค่อยได้เจอกันกับย่าหนิง นะครับ เดี๋ยวผมไปดูนะครับทางย่าหนิงเนาะ อ่า ทำไมมันยากจัง นะครับ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง นะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่า ย่าหนิงนะครับ เพิ่นจะให้ตัวไหนนะครับมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับทุกท่านเนาะอู้ย่าหนิงนี่ ทำไมให้ทำไมปล่อยวันที่สิบเจ็ดเนาะวันหวยออกเนาะเดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี นะหาซื้อไม่ทันนะครับ อ่าแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกท่าน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
ที่สิบเจ็ดมกรานะคะ
นี่ครับพี่น้อง
วันนี้นะคะโชคโชคนะคะ โชคโชครวยรวยนะคะ เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเลขเด็ดย่านิ้งนะคะ งวดนี้นะคะ เอาจะเด่น จะลอง ก็รวมกันอยู่นี่นะคะสามตัวนะคะ สองหกสาม สองเก้าสามนะคะนี่สามตัวนะคะ ส่วนสองตัวนะคะก็จะมีสามเก้าสองเก้า แล้วก็สองหกสองสี่สามหกนะคะ เราก็วนไปวนมาอยู่จำนวนนี้เลยค่ะ ก็ มาลุ้นกันต่อนะคะ รัฐบาลไทยเรานะคะอ่าเสี่ยงโชคกันต่อนะคะ ก็ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความเสี่ยงโชคนะคะ ราบนะคะแล้วแต่ดวงเนาะคะ อ่าขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีนะคะ
อ่ะทุกท่านเนาะก็ รับชมกันเป็นที่เรียบร้อย นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดี นะครับอืม ได้รับโชคในวันนี้เนาะซึ่งทางย่าหนิงโอ้งวดนี้นะครับทุกท่านเนาะ ก็ให้หลายตัว เลยทีเดียวนะครับ อ่าก็มี สองหก สองสี่สามหก สามเก้า สองเก้า นะครับพี่น้องส่วน
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
ส่วนสามตัวนะครับน่าจะเป็น สองหกสาม กับสองเก้าสาม นะครับสองหกสามกับสองเก้าสามเลขสามตัว นะครับทุกท่านเนาะสองตัว สองหกสองสี่สามหกสามเก้าสองเก้า นะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับก็เห็นทุกท่านนะเห็น เอฟ ซี หลายๆคนเนาะ ไม่เชิงว่าทุกท่านนะฮะเห็น เอฟ ซี หลายๆท่านนะคอมเมนต์มา สอบถามผมนะครับว่าทาง ย่าหนิงนะครับให้ตัวไหน นะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง งวดไหนที่ผมไม่ตามนะ มันเสือเข้า นะ อ่ามันดันดันเข้าเฉยเลยนะงวดไหนที่ผมไม่ตามเห็นไหมอ่าหวยลาวพัฒนานะครับก็ยังว่าเนาะผมผมหาซื้อไม่เป็นนะซื้อไม่เป็นด้วยนะฮะหวยลาวพัฒนา ทางย่าหนิงนะครับให้เนาะทุกท่านก็พลาดไป นะครับพี่น้อง เอ่อให้หนึ่งเก้าออกแปดหนึ่ง นะครับพี่น้องก็ใกล้เคียงอยู่นะครับส่วน รัฐบาลไทยนะครับพี่น้องย่าหนิงเข้าเต็มๆนะครับทุกท่านเนาะ อืม งวดไหนที่มันออกมัน วันที่หนึ่งหรือเปล่าที่มันออกสองหนึ่งเนาะ ทุกท่านเนาะอ่าย่าหนิงรับไปน่าจะ หลายแสนอยู่นะครับทุกท่านเนาะส่วน งวดวันนี้นะครับเนาะก็เสี่ยงโชคกันดูนะครับอืมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นมันเป็นแค่แนวทางนะ เอฟ ซี เนาะ ในการ หาซื้อ นะอุดหนุนรัฐบาลนะครับพี่น้องเนาะอืม อย่าซื้อหวยใต้ดินนะครับอืมนะอุดหนุนรัฐบาลนะครับทุกท่าน ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะขอให้ทุกท่าน จงเฮงๆรวยๆนะถูกไม่ถูกก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยหรือว่าจะ ด่าไม่ด่าก็ก็แล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ <laughs> ใครจะด่าก็เราห้ามไม่ได้นะครับอืม เนาะนี่นะครับโอ้เข้ามานั่งอยู่ในบ้านนะครับทุกท่าน นี่ครับ บ้านก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะหลอดไฟนะหลอดนู้นมันเสียนะครับก็ยัง ไม่ได้ ซื้อมาเปลี่ยนเลยนะซื้อมาเปลี่ยนเนาะ ทุกท่านบ้านก็จะออกโลกๆหน่อยนะครับพี่น้อง นะก็เต็มไปด้วยตู้นะครับทุกท่านเนาะ ตู้ผ้าตู้หมอน นะครับพี่น้อง ตู้ผ้าตู้หมอน นะนี่โต๊ะกับข้าวนะครับ ชั้นวางทีวี ทีวีเก่าผมก็ยังมีอยู่เนาะแต่ไม่ได้ดูนะครับพี่น้อง ไม่ได้ดู ส่วนมากทุกวันนี้เนาะโลกโซเชียลนะฮะ ก็ดูโทรศัพท์นะ มันมันไวกว่านะครับดู YouTube นะ มันไวกว่านะครับพี่น้องอืม โอ้ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะครับไม่ค่อยนำมาเข้ามาเท่าไหร่นะส่วนมากก็อยู่ด้านนอกทำทำคลิปด้านนอกเนาะ โอ้มันน่านอนนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ <laughs> เอาโอเคครับทุกท่านเนาะคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อน นะครับเจอกันใหม่เนาะ ขอให้ทุกท่านทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ